สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็พอมีเวลาที่จะมาอ่านราชันย์เร้นลับตอนที่ เก้าสิบห้า ชื่อตอนว่าผู้ภาวนา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยค่ะ เสียงภาวนา หลังจากได้สติคลายรีบทำแบบเดียวกับตอนที่เคยแอบสำรวมแฮงเมด มันส่งพลังวิญญาณเข้าไปในดวงแดงดาวดวงดังกล่าว จ่อฉายภาพปรากฏขึ้นตรงหน้า เด็กหนุ่มผมทองคนหนึ่งกำลังก้มกราบลูกแก้วใส มันสวมเครื่องแบบรัดรูปสีดำสนิท ลักษณะแตกต่างจากเครื่องแต่งกายชาวโรเอน แต่คล้ายคลึงกับวัฒนธรรมของอาณาจักรฟุซักและสหรัฐอินทิสที่เคยเห็นจากวารสาร บรรยากาศโดยรอบข้างข้างๆค่อนข้างมืด มีแสงสว่างส่องกระพริบเป็นระยะ แต่มันไม่ได้ยินเสียงฟ้าผ่าหรือฝนตกประกอบ ภาพที่กำลังปรากฏ เด็กหนุ่มผมทองคุกเข่าก้มศีรษะโดยใช้หน้าผากแนบติดพื้น ฝ่ามือสองข้างรองหน้าผากไว้ในลักษณะคว่ำปลายนิ้วชนกัน บุคคลดังกล่าวก้มกราบอีกหน ปากพลางสวดภาวนาไม่หยุดพัก เสียงถ้อยคำเริ่มดังแว่วข้างหูคลายทีละนิด หลังจากตั้งใจฟังสักพัก มันได้พบกับสิ่งที่น่าประหลาดใจ ภาษาที่เด็กหนุ่มใช้สวดตนไม่เคยได้ยินจากที่ใดมาก่อนสักครั้ง ในฐานะนักศึกษาประวัติศาสตร์ ความทรงจำของใครคนเก่าย่อมมีรากฐานของทุกภาษาบนโลก ไม่เว้นแม้แต่ภาษาเก่าแก่อย่างเฮอร์มิสโบราณ แต่มันกลับฟังไม่ออก ทั้งที่ปัจจุบันมีมิติสายหมอกสุดทรงพลังคอยสนับสนุน คลายยิ้มยิ้มแห้ง มันพยายามตั้งใจฟังสิ่งกว่าเมื่อครั้งสอบภาษาอังกฤษบนโลกเก่า จนกระทั่งเริ่มสะกิดใจภาษาที่เด็กหนุ่มคนดังกล่าวใช้ ถึงตนจะไม่เคยร่ำเรียนโดยตรง แต่ก็สามารถพบความสัมพันธ์ทางรูปประโยคและลักษณะการเปล่งเสียงคล้ายคลึงกับภาษาฟูซักโบราณ พ่อครับแม่ครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดคงแปลออกมาแบบนั้น ใกล้เคียงกับภาษาฟูซักโบราณมากที่สุด แต่ก็ยังมีจุดต่างพอสมควร คลายขมวดคิ้วงุนงง ภาพฟูซักโบราณนิยมใช้ในยุคสมัยที่สี่ ถือเป็นรากฐานของภาษาร่วมสมัยในยุคปัจจุบันเกือบทั้งหมด หมายความว่าภาษาฟูซักโบราณสามารถดัดแปลงและพัฒนาต่อยอดได้หลายทิศทาง และสิ่งที่ตนกำลังได้ยินอาจเป็นแขนงใหม่ กระนั้นก็ยังไม่มีหลักฐานใดยืนยัน จนกระทั่งตั้งใจฟังซ้ำไปมาอีกหลายหน มีหนึ่งสิ่งที่มันสามารถยืนยันได้ ภาษาตรงหน้าไม่ใช่โลเอน ฟูซัก และอินทิสแน่นอน คงเป็นแขนงหนึ่งของฟูซักโบราณ เหมือนกับที่เขียนไว้ในสมุดบันทึกตระกูลอาทิโกนัส ไคลน์นั่งพยักหน้าครุ่นคิดสักพักก่อนจะฉุนคิดถึงสิ่งที่เคยมองข้าม ภาษาฟูซักโบราณไม่ใช่ภาษาดั้งเดิม แต่พัฒนามาจากภาษาคนยักษ์อีกทอด อีกทั้งอาณาจักรฟูซักในปัจจุบันยังเรียกตัวเองว่าทายาทคนยักษ์ ฟังมาถึงจุดนี้ ภาษาคนยักษ์โบราณเก่าแก่เกินกว่าที่ไคลน์จะเข้าใจถ่องแท้ มันจึงตัดสินใจพักการเฝ้ามองไว้ก่อน ไคลน์ไม่มีเจตนาฝืนดึงเด็กหนุ่มผมทองขึ้นมายังมิติสายหมอก มันต้องแอบมองไปอีกสักระยะเพื่อให้แน่ใจว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คนเลวร้าย สิ่งนี้ถือเป็นขั้นตอนคัดกรองประเภทหนึ่งฟู ชายหนุ่มเอนพนักพิงหนังเก้าอี้ผ่อนคลายก่อนจะดำดิ่งกลับสู่โลกแห่งความจริง หลังจากทบทวนเนื้อความในไดอารี่จักรพรรดิโรไซเพื่อไม่ให้หลงลืมไคลน์เปลี่ยนชุดการเดินทางยังสโมสรพยากรณ์ตามกำหนด ถึงจะมีรายได้เพิ่มจากเดิมสองเท่า แต่มันก็ยังโดยสารรถม้าสาธารณะที่ราคาถูกต้อง ถูกกว่ากระนั้นมิได้ตระหนี่เกินเหตุ ด้วยแสงแดดยามบ่ายที่ยังร้อนมันแวะดื่มชาเย็นของร้านมาดามสลินก่อนออกเดินทาง หลังจากรถม้าเคลื่อนตัวมาจอดที่ป้ายถนนฮาร์เวิร์ด ไคลน์โยนแก้วชาเย็นลงถังขยะและเดินขึ้นไปยังชั้นสองของอาคาร ก่อนจะเข้าห้องรับแขก มันเปิดภาวะเนตรวิญญาณเพื่อเตรียมความพร้อม เมื่อย่างกายเข้าไป ไคลน์สัมผัสถึงบรรยากาศโศกเศร้าเล็กๆจากผู้คนรอบข้างตัว เจ้าหน้าที่ต้อนรับสาวสวยคนเดิม มาดามแองเจลิก้า นั่งอยู่ในที่ประจำของเธอ สายตากำลังเหม่อลอยไร้การเพ่งสมาธิ กาลเวลาจะช่วยเยียวยาความโศก แองเจลิก้าพลันสะดุ้ง เธอเหลียวมองไคลน์เมื่อได้สติ ก่อนจะพึมพำ มิสเตอร์โมเรนติ ทันใดนั้น นัยน์ตาดำของเธอหดหลีบลง คะ คุณรู้เรื่องการตายของมิสเตอร์เฮเนสด้วยหรือคะ ได้ยังไง จริงด้วยสิ ดิฉันลืมไปว่าเป็นหมอดูที่วิเศษกว่าใคร ไคลน์ทำทีถอนหายใจในปริมาณพอเหมาะ หามิได้ครับ ผมเพียงมองเห็นจากอนาคตอันไกลที่ค่อนข้างเลือนลาง เกิดอะไรขึ้นกับมิสเตอร์เฮเนสกันแน่ หัวหน้าแจ้งมาว่าในค่ำค่ำคืนหนึ่ง มิสเตอร์เฮเนสประสบภาวะหัวใจล้มเหลวฉับพลัน และไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ดวงตาแองเจลิก้าเริ่มแดงก่ำ เขาเป็นสุภาพบุรุษที่อ่อนโยนและมนุษยสัมพันธ์ดีมาก เป็นอาจารย์คนสำคัญของสมาชิกหลายท่านในสโมสร แถมอายุก็ยังไม่มาก อนาคตต้องสดใสแน่ ขออภัยที่เอ่ยถึงนะครับ ไคลน์ไม่ตอบเธอต่อ มันเดินตรงไปที่ห้องประชุมด้วยย่างก้าวไม่รีบร้อน แองเจลิก้าใช้ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาก่อนจะตะโกนไล่หลังด้วยเสียงค่อนข้างดัง มิสเตอร์มอเรนติก รับเครื่องดื่มอะไรดีไหมคะ ชาดำ จากบรรดาเครื่องดื่มทั้งหมดของสโมสรมันชื่นชอบชาดำที่สุด ถึงจะมีรสชาติธรรมดามากก็ตามในโลกยุคปัจจุบันในเมื่อทิงเกนมันชื่นชอบเบียร์ขิงและชาเย็นร้านมาดามสลินเป็นที่สุด แต่เพื่อรักษาภาพลักษณ์ทำนาย มันจำเป็นต้องสั่งเครื่องดื่มสุขภาพบุรุษ เมื่อเป็นวันจันทร์จำนวนสมาชิกสโมสรช่วงบ่ายจึงมีไม่มากราว ห้าถึงหก คน พลังเนตรวิญญาณช่วยให้เห็นภาพทางอารมณ์ที่แตกต่างกันไปทั้งเสียใจเหม่อลอยและไม่แยแส ค่อนข้างปกติ คนเหล่านี้บริสุทธิ์ ไคลพยักหน้าเล็กๆ พร้อมกับเดินหาที่นั่ง ขณะกำลังจะปิดเนตรวิญญาณ มันเหลือบเห็นแองเจลิก้ากำลังเดินทางมาทางตน มิสเตอร์มอเรนติกคะ มีลูกค้าต้องการพบคุณ เป็นลูกค้าคนเดิมค่ะ สุภาพสตรีเลอโฉมกล่าวด้วยท่าทีรีบร้อน เขาจำคุณได้ ไคลยิ้ม คงเป็นบอสด้ากะมัง หมอนั่นได้ชื่อสมุนไพรตามที่เราบอกหรือเปล่า และยังต้องผ่าตัดอยู่ไหม เอนเจลิก้าใช้มือปิดปากก่อนจะอธิบายด้วยน้ำเสียงแฝงความเหนื่อยหอบ เขาเป็นลูกค้าคนเดียวยอมนั่งรอตลอดช่วงบ่าย ต้องจำได้อยู่แล้วค่ะ คลายหยิบไม้ค้ำและลุกขึ้นเดิน มันก้าวขาออกจากห้องประชุมโดยไม่กล่าวสิ่งใดต่อ ในเขตห้องรับรอง คลายพบบุรุษที่เคยใช้บริการดูดวงของตนเมื่อสัปดาห์ก่อน ตับของมันปรากฏแสงออร่าสีปกติ แถมสุขภาพโดยรวมยังดีขึ้นมาก ยินดีด้วยครับ ความไม่มีโรคเป็นอันเป็นลาภอันประเสริฐ คลายยิ้มพร้อมกับยื่นแขนขวาขอจับมือ บอสก้าผงะเล็กน้อยก่อนจะใช้แขนทั้งสองข้างกุมมือขวาคลาย ด้วยท่าทีนอบน้อม มิสเตอร์มอรินติ คุณมองเห็นสุขภาพของผมได้จริงๆ ใช่ครับ ผมหายดีแล้ว แพทย์ที่ดูแลแทบไม่เชื่อสายตา เขาพยายามเค้นถามความจริงหลายหน หลังจากผลตรวจยืนยันว่าตับของผมกลับเป็นปกติโดยไม่ต้องผ่าตัด เมื่อได้ยินเช่นนี้ คลายมั่นใจหนึ่งเรื่องทันที หมอยาร้านสมุนไพรโรเซสเป็นผู้วิเศษ ยิ่งมีเหตุการณ์ของกราซิสช่วยยืนยัน มันมั่นใจว่าสมมุติฐานนี้ถูกต้อง ผมต้องการโอกาสไปสารภาพบาปกับพระองค์สักครั้ง โทษฐานที่ไม่เชื่อใจคุณ ไม่เชื่อใจหมอยาวิเศษคนนั้น บอสก้าไม่ยอมปล่อยมือคลาย มันเล่าต่อด้วยสีหน้าสำนึกผิด สิบปอนด์ที่จ่ายไปไม่เสียเปล่า มันช่วยผมกลับมามีชีวิตอีกครั้ง อะไรนะ สิบปอนด์ เอ็งจ่ายมันสิบปอนด์แล้วจ่ายตูแค่แปดเพนนีเนี่ยนะ แปดเพนนี มุมปากคายพลันกระตุก มันพยายามเก็บซ่อนอาการสั่นเทาขณะเดียวกันบอสก้าปล่อยมือและก้มศีรษะให้อย่างจริงใจ ผมมาที่นี่เพื่อแสดงความขอบคุณ ขอบคุณที่ท่านโมเรนติกที่ได้ช่วยชีวิตผมไว้ ผิดแล้วต้องขอบคุณตัวเองต่างหากที่ตัดสินใจเดินทางมาทำนายเพื่อตรวจสอบอนาคตการผ่าตัด คลายเงยศีรษะขึ้นไปมองเพดานพร้อมกับเปล่งน้ำเสียงลุ่มลึกคล้ายนักต้มตุ๋น ท่านสมกับเป็นนักทำนายตัวจริง บอสก้าเล่าต่อ อีกเดี๋ยวผมจะเดินไปขอบคุณหมอยาที่ถนนวารัสและซื้อสมุนไพรที่เขาเคยแนะนำติดมือกลับมาสักชุดสองชุด คุณหายดีแล้วไม่ใช่หรือ คลายขมวดคิ้ว บอสก้ากวาดสายตามองรอบห้อง เมื่อเห็นว่าแองเจลิก้าไม่ได้ฟัง มันอมยิ้มพร้อมกับอธิบายเสียงค่อย หมอยาเคยแนะนำให้ผมใช้ผงมัมมี่ สิ่งนั้นจะช่วยนำพาความสุขสมมาสู่กิจกรรมเร่าร้อนบนเตียง คราวก่อนผมไม่เชื่อ แต่ปัจจุบันไม่เคลือบแคลงอีกแล้ว มีสรรพคุณแบบนั้นด้วยหรือ คลายเริ่มตะหงิกเล็กๆ ว่าหมอยาคนนั้นเป็นนักต้มตุ๋นและตนทำให้บอสก้ามีชะตากรรมที่ต้องถูกหลอกลวง แต่หลังจากสำรวจสีออร่าซ้ำ มันไม่พบสิ่งแปลกปลอมในตัวบอสก้า ผงมัมมี่ คลายทวนคำพูดด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ ใช่แล้วครับ ผงมัมมี่ ผมได้ยินจากกลุ่มเพื่อนฝูงว่าขุนนางใหญ่ของแบล็กลันตามหาผงมัมมี่อย่างบ้าคลั่งมีสรรพคุณช่วยให้ของลับของบุรุษแข็งแกร่งดุจดังหินผาบนเตียง ถึงจะฟังดูน่ารังเกียจและน่าละอายอยู่บ้าง แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นที่นิยมของชนชั้นสูง บอสก้าอธิบายด้วยแววตาหื่นกระหาย มัมมี่ ซากศพ เอาศพไปบดเป็นผง คลายยังคงทึ่ง มันเกือบเสียอาการต่อหน้าบอสก้า พวกขุนนางนี่ช่างดิบชะมัด ขณะคลายกำลังโน้มน้าวให้บอสก้าล้มเลิกความคิด กราซิสอดีตลูกค้าของคลายและเป็นคนแนะนำร้านหมอยาเดินเข้ามาในห้องรับรองและได้ยินบทสนทนาเมื่อสักครู่ ใช่แล้วครับ มันเจ๋งมาก ผมขอแนะนำให้คุณไปร้านสมุนไพรโรเซนที่ถนนวาลาส ผงมัมมี่ของร้านนั้นท่านแล้วแข็งทานแล้วแข็งโป๊ก กราซิสถอดแว่นตาขาเดียวออกพร้อมกับสรรเสริญไม่หยุดปาก มันทำให้ผมมีประสบการณ์แสนวิเศษ คุณรู้จักด้วยหรือ ผมเพิ่งเคยได้ยินชื่อร้านสมุนไพรโรเซนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง บอสก้าขานรับด้วยสีหน้าโล่งใจ หลังจากสนทนาอย่างออกรสอีกสักพัก บอสก้ารีบไปจากสโมสรพยากรณ์ คลายยังคงทึ่งไม่หาย มันรอจนทั้งห้าโมงยี่สิบ ก่อนตัดสินใจออกจากสโมสรพยากรณ์และขึ้นรถม้าไปยังถนนวลาสโดยต้องการสืบว่าเจ้าของร้านเป็นคนแบบไหนและมีความจำเป็นต้องรายงานให้หัวหน้าทราบหรือไม่ บ้านเลขที่ สิบแปด ถนนวลาสเมื่อไปถึงหน้าร้านบานประตูปิดสนิทและมีป้ายแขวนอธิบายสถานการณ์ปัจจุบัน หมอนี่รอบคอบชะมัด ในเมื่อเป็นเช่นนี้ตัวมันก็ไม่ต้องการทำสืบสวนให้เปลืองแรง บุคคลน่าสงสัยได้เดินทางออกจากทิงเกนเรียบร้อย ก็ขอจบราชันเร้นลับตอนที่ เก้าสิบห้า ชื่อตอนว่าผู้ภาวนาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านกันด้วยนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามากดติดตาม และกดสนับสนุนช่องให้กับฮามุฮามุด้วยนะคะ อ่า แล้วเอาไว้มีเวลาจะมาอ่านราชันเร้นลับตอนที่ เก้าสิบหก ให้ฟังกันนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย